สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับวิดีโอบาลันนะครับ หรือว่า บาลัน unbalance นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยนะครับในการประหยัดสายนะครับ เพราะว่า ถ้าเราติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับด้วยสาย coaxial นะครับ สาย RG6 ที่มี ไฟด้วยนะที่มีสายไฟด้วยนะครับ เมื่อลากระยะยาวๆนะครับ มันจะเปลืองค่าสายเนาะมันจะเปลืองค่าสายนะครับ และก็ ทำให้นะครับต้นทุนในการติดตั้งเยอะขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันนะครับ เราจึงมีอุปกรณ์ที่ชื่อว่าวิดีโอบาลันขึ้นมานะครับวิดีโอบาลันขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นนะครับไอ้เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ มันจะต้อง กำหนดก่อนนะว่ากล้องของเรานะครับ กล้องของเราที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะฮะ กล้องนะครับเป็นตัวกี่เมกนะครับ เป็นตัวกี่ล้านนะครับ เราต้องดูก่อนว่ากล้องของเราที่เราใช้เนี่ยเป็นตัวกี่ล้านนะครับ เราถึงจะซื้อนะครับไอตัวบาลันนะครับบาลันเนี่ยให้เหมาะสมกับกล้องเรานะครับ เช่น นะกล้อง 2 ล้านนะครับ ใช้กับตัวบาลัน 2 ล้านนะครับ กล้อง 5 ล้านใช้กับตัวบาลัน 5 ล้านนะครับ กล้อง 8 ล้านใช้กับตัวบาลัน 8 ล้านนะครับ และก็นะครับต้องดูว่าระยะที่จุดติดตั้งนะครับ จุดติดตั้ง ระยะสายนะควรที่จะ ไม่เกินนะครับระยะที่บาลัน support นะครับ เวลาซื้อนะครับ ถามช่างก็ได้นะครับ ถามช่างก็ได้นะครับ หรือว่าถามที่ร้านก็ได้นะครับว่าผมจะซื้อบาลันนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับ 2 ล้านนะครับ กล้อง 2 ล้านนะ ระยะประมาณ 200ถึง300 เมตรนะครับ ก็ได้ตัวนี้มานะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อต้าหัวนะครับ ซึ่งมันจะมียี่ห้อของ G-Link ก็มีนะครับที่เป็นแบรนด์นะ G-Link ก็มีนะครับ หรือว่า HiView ก็มีนะครับ โอเค เวลาดูนะครับให้ดูตรงด้านหลังนี้นะ ตรงด้านหลังนี้นะครับ VO Transmission นะครับ ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ระยะส่งสูงสุดเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ 720p นะระยะส่ง 300 400 เมตรนะครับ ถ้า 1080p นะครับ ระยะส่งก็อยู่ที่ 250 เมตรนะครับ ถ้าเป็น 4K นะครับ 4 เมกหรือ 4K เนี่ย ระยะส่งก็ ระยะสายนะครับ 180 เมตรนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเป็น TVI นะครับนะตามนี้นะครับ ผมจะไม่อ่านนะ ถ้าเป็น ADH นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ซึ่งระยะคร่าวๆนะครับ ของอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือประมาณ 250 เมตรนะครับ 250 เมตรโดยประมาณนะฮะ อุปกรณ์ในวันนี้นะครับก็จะรองรับนะครับสายนะครับ UTP นะครับหรือว่าสายแลนนะครับดูดีๆนะ สายแลนนะครับ Cat 5e นะครับหรือว่า Cat 6นะครับ Cat 5e หรือ Cat 6นะครับ ก็สายแลนเนาะสายแลนเราใช้นะครับทั้งได้ทั้ง Indoor และ Outdoor นะครับคือแลนภายนอกและแลนภายในนะครับ เส้นนะครับ อุปกรณ์นะครับ อันนี้คือสายนะครับแลนภายในนะครับ Cat 5e นะครับเป็นของยี่ห้อ Link นะฮะนี่ของยี่ห้อ Link นะครับ ของยี่ห้อ Link นะครับ Cat 5e นะครับส่วน อาจจะเป็นสีขาวนะครับสายสีดำนะครับก็คือสาย outdoor นะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Link เหมือนกันแต่ว่าตัวของ label มันเลือนไปละนะครับ สำคัญเลยนะครับตัวบาลันเนี่ยนะครับต้องใช้กับสายแลนนะครับ Cat 5e ขึ้นไปนะครับ Cat 5e หรือ Cat 6นะครับ จะเป็นสาย Indoor ก็ได้นะครับถ้าอยู่เป็นงานภายในอาคารนะครับภายในอาคารใช้สาย Indoor สีขาวนะครับภายนอกอาคารนะครับใช้สาย Outdoor สีดำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าหัวกันเลยนะครับ การเข้าหัวไม่ยากนะครับเราก็ต้องปอกสายแลนออกก่อนนะครับผมจะใช้สายแลน outdoor แล้วกันนะครับเส้นสีดำนะครับในการเข้าหัวให้ดูนะครับตัวนี้นะครับเป็นบาลันชนิด passive นะครับ passive คืออะไรนะครับ passive คือ จะไม่มี ช่องต่อไฟนะครับก็จะเป็นตัว แปลงสัญญาณนะครับจากหัวอนาล็อกนะครับให้เป็น สาย UTP 2 เส้นนะครับUTP 2 เส้นนะครับจะใช้ คู่ใดก็ได้นะครับจะเป็นคู่ส้มนะครับคู่เขียวคู่ฟ้านะครับหรือว่าคู่น้ำตาลก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับโอเคขอแกะก่อนนะฮะ การเข้าหัวนะครับแรกเลยเราก็ต้องใช้คีมปอกสายแลนนะครับ ปลอกมาระยะประมาณ5เซนก็ได้นะครับ3-5 เซนก็ได้นะครับปอกไปเลยนะครับ จะใช้แค่นะครับ ใช้แค่คู่เดียวนะครับของสายแลนนะครับคู่เดียวของสายแลนนะครับ ถ้าเป็นสายแลนภายนอกนะครับใช้กับงานภายนอกอาคารเนาะ ขอแกะมาอย่างนี้ฮะ ก็สายแลนนะครับมันจะเข้าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับสายแลนหรือสาย UTP นะครับ เข้าเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเอา อันนี้ออกก่อน นะครับ เราจะใช้คู่ไหนก็ได้นะครับเช่นคู่น้ำเงินนะครับก็ได้คู่ส้มก็ได้นะครับคู่ น้ำตาลคู่เขียวก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าจุดที่เราจะไปติดตั้งเนี่ย เป็นจุดไหนนะสายแลน1เส้นนะครับสามารถเดินได้4กล้องนะครับเดินได้4กล้องต่อได้4 balance นะครับ ต่อได้4 balance นะครับ โอเคนะผมจะใช้นะครับคู่ ฟ้าแล้วกันนะครับขาวฟ้ากับฟ้าเนี่ยนะครับขาวน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะฮะ นอกนั้นนะครับตัดทิ้งไปเลยก็ได้ถ้าคุณไม่ได้ใช้นะครับ หากคุณใช้ก็ ม้วนเก็บไว้นะครับม้วนเก็บไว้ โอเค จะใช้2เส้นนี้นะครับ คุณนะครับสามารถใช้คีมตัดได้นะครับหรือว่าถ้าเป็น ง่ายที่สุดนะ <laughs> ง่ายที่สุดนะครับที่อยู่ บนฝ้านะครับอาจจะใช้ไฟแช็กก็ได้นะครับ ปลอกสายนะครับเว้นมาประมาณ1เซนเท่านั้นนะครับ1เซนนะครับโอเคผมจะใช้สาย หัวสีฟ้านะครับ ก็ลนมันไปนะครับ1เส้น นะครับ1เซน ร้อนหน่อยนะฮะโอเค ทำไมปอกวิธีนี้ใช่ไหมครับก็มันจะง่ายกว่า คีมหน่อยนะครับแล้วก็ มันจะทำให้สายไม่เกิดรอยฉีกนะฮะ พอไม่เกิดรอยฉีกแล้วเราก็จะสบายหน่อยเวลา ที่เราต้องการให้มัน ติดแน่นๆนะครับ แต่ระวังให้ดีนะครับว่า ปลอกสายเนี่ยเราอาจจะเอาออกไม่หมดนะทำให้ มันไม่นำไฟฟ้านะครับ สำหรับคนที่ติดตั้งแล้วนะครับกล้องมีอาการกระตุกนะครับติดติดดับดับนะฮะให้ สลับขั้วนะครับสลับขั้วนะครับ นี่นะฮะ ผมปอกนะครับขาวฟ้านะครับกับฟ้านะครับ ขาวฟ้ากับฟ้าแบบนี้นะครับ นำอุปกรณ์นะครับหัวใดหัวหนึ่งมานะครับ หัวใดหัวหนึ่งมานะครับทีนี้ก็เอาหัวนี้แล้วกันนะครับ ผมจะเอานะครับเห็นสีของอุปกรณ์ไหม ปกติแล้วผมจะเอาสีทึบนะครับเสียบเข้าหัวน้ำตาลนะครับแล้วก็ไอ้ตรงขาวเนี่ยขาวเสียบหัวขาวนะครับ เวลาเสียบนะครับให้กด อุปกรณ์ลงไปกดไอ้ปุ่มนี้ลงไปหน่อยนะครับก็เสียบเข้าไปนะครับ นี่เรียบร้อยละยึดละนะครับ อันนี้ก็กดลงไปหน่อยปึ๊บนะครับ ยึดละนะครับ แค่นี้เองนะครับในการเข้าหัวนะฮะง่ายไหม <laughs> ถ้าคุณแบบไม่แน่ใจนะคุณก็กดไปแล้วก็ดันมันเข้าไปนะครับมันจะล็อกทันทีนะครับมันเป็นข้อล็อกเนาะ มันเป็นข้อล็อกนะครับเห็นไหม โอเค เนี่ยนะครับได้หนึ่งหัวละนะครับ อีกหัวนะครับเราก็ทำเหมือนกันนะครับอีกหัวเราก็ทำเหมือนกันนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับสายเส้นเดียวกันนะอีกข้างหนึ่งนะครับเราก็ทำเหมือนกัน นี่นะครับ ปอกมาก่อนนะครับ นี่เช่นเคยนะครับรถผ่านบ้านผมเยอะนะ โอเคนะครับใช้ครีมปอกนะครับปอกสายนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ สายอันอื่นนะครับเราไม่ได้ใช้เนาะเราก็พับเก็บนะฮะ เราก็พับเก็บนะครับ จะใช้ เทปพันสายไฟก็ได้นะครับโอเคก็เอานี้ออกมา2เส้นนะครับ ขาวน้ำเงินนะครับ ขาวน้ำเงินนะครับกับน้ำเงินนะครับ แกะแค่นี้ก็พอนะครับแกะแค่มันมีให้ปลายแบบว่าโผล่มา1เซนก็พอนะครับแล้วคุณก็เอา ไฟแช็กลนนะครับหรือว่าครีมปอกสาย นะครับครีมปอกสายแล้วเอาไฟแช็กลน นะครับ นะครับ นี่นะ อีกเส้นแล้วก็ ปอกมันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะฮะ นะครับเรียบร้อยนะครับ หัวมานะครับเมื่อกี้เราบอกว่าเอาสีนะครับฟ้าเสียบ ทึบเนาะทึบคือสีเทานะครับ เอาเส้นขาวนะครับเสียบตรงสีขาวนะครับโอเค กดหัวเข้าไปเล็กเล็กน้อยนะครับ นี่เห็นไหมฮะคือถ้าปอกนะครับ ถ้าปอกมัน เยอะนะฮะมันก็จะไปดันด้านในนะครับ มันก็จะไปดันด้านในนะครับโอเค แบบนี้นะครับเรียบร้อย กดไปก่อนนะเวลาขยับสายนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อยังไงใช่ไหมครับหัวหนึ่งนะครับเราเอาไปต่อกับกล้องวงจรกล้องนะครับตัวกล้องเนี่ยนะฮะ ตัวกล้องนะครับ กล้องมันจะมีหัวสำหรับต่อเนาะ นะครับ หัวหนึ่งนะครับกล้องอนาล็อกนะครับนี่มันจะมีหัวนี่นะครับ คุณเอาบาลันไปขันนะครับเสียบเข้าไปก่อนแบบนี้นะครับ เสียบแบบนี้เลยนะครับเสียบปุ๊บนะครับดันเข้าไปนะครับแล้วก็บิด ตามเข็มนาฬิกานะครับตามเข็มนาฬิกา นะก็จะได้ล็อกพอดีนะครับแล้วก็เอาเทปพันสายไฟพันนะครับส่วน สายอะแดปเตอร์นะครับก็หาปลั๊กอะแดปเตอร์ใส่ให้มันนะครับ อะแดปเตอร์12 โวลต์นะครับ1 แอมป์หรือ2 แอมป์นะครับขึ้นอยู่กับว่าตัวของกล้องนั้นต้องการ กี่แอมป์นะ อีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งของบาลันนะครับเราก็เอาไป ขันติดกับตัวของ DVR นะครับหรือว่ากล่องบันทึกนะฮะกล่องบันทึกนะครับหลังกล่องบันทึกเราจะมี Channel เสียบอยู่เนาะเราก็เอาตัวนี้ไปขันนะครับ ก็จะ สามารถนะครับใช้งานในระยะ 250 เมตรถึง 300 เมตรได้นะครับ กับกล้อง 2 ล้านนะครับ กับกล้อง 2 ล้านนะครับ การซื้อบาลันนะครับ สังเกตดีๆนะ ซื้อบาลันสังเกตดีๆนะครับ ถาม คนขายก็ได้นะครับว่าบาลันตัวนี้นะครับรองรับกล้องกี่เมกนะครับ กล้องกี่ล้านนะครับ ระยะที่ทำได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ระยะที่ทำได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะมี ราคาแจ้งให้คุณนะครับ ว่าบาลันตัวนี้นะครับรองรับกี่เมกนะครับ กล้องกี่เมกนะฮะ ระยะสูงสุดที่ลากสายได้นะครับ สายแลนนะครับ สายแลนทั้ง outdoor นะครับ แล้วก็ indoor นะครับ ที่ทำได้คือกี่เมตรนะครับ สายแลนนะครับ outdoor นะครับ กล่องหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 305 เมตรเนาะ 305 เมตรนะครับ สายแลน outdoor นะครับ ใช้ ได้ทั้งสายของ Link นะครับ สายของ Amp สายของ G-Link ก็ได้นะครับ ซื้อนะครับต้องซื้อ Cat 5e ขึ้นไปนะครับ ซื้อ Cat 5e ขึ้นไปนะครับ ถึงจะรองรับไอตัวบาลันได้นะครับ จะเป็นสายแลนที่มีสลิงด้วยก็ได้นะครับ หากคุณอยากต้องการให้มันทนทานหน่อยนะครับ ในการเดินสายภายนอกอาคารนะครับ โอเค ส่วนนะครับการติดตั้งนะครับกล้องวงจรปิดที่ลากสายไปได้มากกว่า 1 กิโลเมตรนะครับ มากกว่า 1 กิโลเมตรนะครับ ก็เคสตัวอย่างเรายังไม่มีเนาะ ถ้าเป็นนะครับระยะที่มากกว่า 1 กิโลเมตรนะครับ เราจะใช้ตัวของ Media Converter นะครับในการเดินสายนะครับ เราจะแปลงจากตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงจากหัวแลนนะครับตัวของ บาลันนะครับที่เป็นหัวแลนนะครับ แปลงจากหัวแลนนะครับไปเป็นสายไฟเบอร์นะครับ ซึ่งจะสามารถลากได้ระยะสูงสุดคือ 15 กิโลเมตรนะครับ 15-20 กิโลเมตรนะครับ ในกรณีนี้นะครับ มันยังไม่มีตัวอย่างให้ผมนะฮะก็เลยยังไม่สาธิตละกันนะครับ โอเค แต่ถ้าใครอยากถามว่าถ้า มันทำได้ไหมนะครับทำได้ครับผ่านตัวของ Media Converter นะครับ Media Converter นะครับ ชุดหนึ่งก็ ที่เท่าที่เห็นมานะครับ ถ้าเป็นชุดแบบ เดินสายระยะไกลเนาะก็อยู่ที่ มีตั้งแต่ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยประมาณ 600-700 นะครับ ถึง หลายพันนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อหน่อยก็หลายพันนะครับ สำหรับสายนะครับไฟเบอร์ก็จะมีนะครับ ราคาที่ต่ำกว่าสายแลนนะครับ และก็สาย RG6 นะฮะ สาย coax นะครับ ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่อยากต้องการเดินสายกล้องวงจรปิดระยะไกลๆนะครับ ทางนี้ระยะไกลๆเนี่ยอาจมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือดูผ่านอินเทอร์เน็ตนะฮะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการติดตั้งนะครับตัวของบาลัน นะฮะการใช้งานบาลันก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะฮะขอบคุณครับไปละฮะ